ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จริงอยู่แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่ท่านอนาถบิณฑิกะก็ตรัสไว้ในปฐมภยสูตรในจตุถวรรคแห่งนิทานวรรคอย่างนี้ว่าภัยเวรห้าอย่างอะไรบ้างย่อมเป็นอันสงบระงับแล้วคหบดีบุคคลผู้มีปกติยังสัตว์มีปราณให้ตกล่วงไปย่อมประสบภัยเวรใดอันเป็นไปในทิฏฐธรรมบ้างย่อมประสบภัยเวรอันเป็นไปในสัมปรายภพบ้างย่อมเสวยทุกขโทมนัสอันเป็นไปในจิตบ้างเพราะปาณาติบาตเป็นปัจจัยภัยเวรนั้นสำหรับผู้เว้นขาดแล้วจากปาณาติบาตเป็นอันสงบระงับได้ด้วยประการฉนี้คหบดีบุคคลผู้มีปกติถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ให้ย่อมประสบภัยเวรใดละเพราะอทินนาทานเป็นปัจจัยละคหบดีบุคคลผู้มีปกติประพฤติผิดในกามทั้งหลายย่อมประสบภัยเวรใดละเพราะกาเมสุมิจฉาจารเป็นปัจจัยละคหบดีบุคคลผู้มีปกติพูดเท็จย่อมประสบภัยเวรใดละเพราะมุสาวาทเป็นปัจจัยละคหบดีบุคคลผู้มีปกติดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยย่อมประสบภัยเวรใดอันเป็นไปในทิฏฐธรรมบ้างย่อมประสบภัยเวรอันเป็นไปในสัมปรายภพบ้างย่อมเสวยทุกขโทมนัสอันเป็นไปในจิตบ้างเพราะเหตุเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทในเพราะน้ำเมาคือสุราและเมรัยเป็นปัจจัยภัยเวรนั้นสำหรับผู้เว้นขาดแล้วจากเหตุเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทในเพราะน้ำเมาคือสุราและเมรัยเป็นอันสงบระงับได้ด้วยประการฉนี้ภัยเวรห้าอย่างเหล่านี้ย่อมเป็นอันสงบระงับได้แล้ว